สวัสดีครับ พบกับช่างบ้านนอกช่างหนงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นโครงการต่อไปหลังจากที่ทำตัว grid tie นะครับ ตัว grid tie limiter นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ไมโครโปรเซสเซอร์ของ Arduino อีกเช่นเคยนะครับ ATmega 328 ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมินินะครับ แบบมินิ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยโค้ดก็ได้มาจากใน YouTube นะครับโค้ดนะครับ ซึ่งเขาก็ พัฒนากันมานานแล้วล่ะ แต่ก็เพิ่งไปหาเจอนะครับ เพิ่งไปหาเจอเพราะว่าที่เราต้องการก็คือว่า ให้หม้อแปลงเนี่ย เป็น center tap นะครับ center tap เห็นไหมครับ ออกมา 3 สาย นะครับ 1 2 3นะครับ ออกมา 3 สายเป็น center tap แล้วก็ให้มีรูปคลื่นครับเป็นแบบ pure sine wave นะครับแบบ sine wave หรือ อาจไม่ต้องถึง pure ก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็พัดลมก็ค้างน้อยหน่อยนะครับค้างน้อยหน่อยแล้วหลอดไฟ ซึ่งหลอดไฟบางรุ่นราคาถูกอย่างเงี้ย ถ้าเราไปใช้กับ Modify Sine Wave เนี่ยมันไม่ติดนะครับ ตามที่เจอปัญหามาแล้วก็มอเตอร์นี่ ไหม้ มอเตอร์ไหม้เยอะเพราะนั้นก็เลย ได้โค้ดมาก็มานั่งออกแบบ วงจรนะครับ ส่วนของเขานี่ ตัวนี้เขาจะใช้เป็น opto นะครับ opto เป็น TL 250 นะครับ TLP 250 แต่ด้วยขีดจำกัดของ TLP 250 นี่ไฟต้องไปเลี้ยงที่15 โวลต์เพราะนั้นก็ต้องมี step up อีกตัวหนึ่งนะครับ มี step up อีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ทดลองช่างโหน่งก็ใช้ BD 139140มาขับ มาได้ซีกนี้แทนซึ่งตรงนี้เราสามารถทำเป็น High Power ได้นะครับ อาจจะใช้ MOSFET นี่ ที่ แอมป์สูงๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 24 48 เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีอินเวอร์เตอร์เนี่ย กึ่ง pure sine กึ่ง pure sine นะครับ เป็น semi pure sine ว่างั้นเถอะ semi pure sine ซึ่งก็ไม่มีหรอก มีที่นี่ที่เดียวที่เขาทำขึ้นมานะครับ ฝรั่งคนนี้เขาก็ทำขึ้นมาโดยการทำตาราง นะครับทำตารางรูปคลื่นไซน์ รูปคลื่นไซน์ในโค้ดของ Arduino ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ให้เขาอ่านค่าออกมาแล้วก็ส่ง pulse width ออกมา pulse width ออกมาขับ MOSFET นะครับ ปิดเปิดปิดเปิด MOSFET นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงใกล้เคียงมากนะครับ ไม่ถึงกับเป็น pure นะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงก็ถือว่า ถือว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่เราจะทำ อินเวอร์เตอร์ที่มีพลังนะครับที่มีพลังส่วนด้านกินกระแสเนี่ยอาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่การใช้งานนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็ อาจจะออกมาเป็น3สาย เพราะนั้นถ้ากลัวกินกระแสมากก็ไม่ต้องใช้นะครับอินเวอร์เตอร์ เหมือนเรามีรถยนต์แหละก็ไม่ต้องขับไวนะครับ ขับช้าๆสักประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการที่จะมีความไว ความเร็วสูงเนี่ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จำเป็นนะครับต้องเติมน้ำมันที่มันมี ค่าออกเทนสูงก็เช่นเดียวกันนะครับ ไอ หม้อแปลงนะครับ transformer ที่มี center tap เนี่ย เราสามารถที่จ่ายพลังงานได้มาก เช่น modify sine wave เห็นไหมครับ modify sine wave ไม่เหมือนกับ ที่ใช้ขดเดียว นะครับที่ใช้ขดเดียวของ pure sine เนี่ยใช้ขดเดียวที่เป็น half bridge เนี่ย ใช้ MOSFET 4ตัว นะครับขับเพราะนั้นข้อเสียของ ตัวนั้นก็คือ MOSFET นะครับ จะทนกระแสไม่ไหวนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย เขาจะใช้แค่2ตัวนะครับ แต่นี่เรามาขนาน3ตัวหรือขนาน4ตัว5ตัว10ตัวก็แล้วแต่หรือจะใช้ High Power ตัวเดียวก็แล้วแต่นะครับ แล้วหม้อแปลงก็ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะนั้นเขาสามารถขับ จ่ายพลังงานออกมากระแสสูงๆได้ 10-20 แอมป์ซึ่งก็มากกว่าหม้อแปลง pure sine แบบ half bridge นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นที่ต้องการของช่างโหน่งบอกไม่จำเป็นต้องเหมือน pure ก็ได้นะครับ แค่ น้องๆ pure ก็พอละให้พัดลมไม่ค้างมาก ให้หลอดไฟพวก ราคาถูกๆพวกนี้หลอดนีออนพวกนี้ติดหลอด LED ซึ่งปกติเนี่ยช่างโหน่งทำออกมานี่หลอดพวกนี้ยังไม่ติดนะครับเพราะว่ามันคุณภาพต่ำนะครับราคาถูก คุณภาพต่ำแล้วก็ เขาก็ มีวงจรภายใน นิดหน่อยนะครับมีวงจรภายในนิดหน่อย ตรงนี้รูปแบบของเขาครับที่เขากำหนดมาก็จะมี C filter นะครับ C filter ใส่ไปด้วยนะครับ C filter ใส่ไปด้วย เพราะนั้นก็จะใช้หม้อแปลง ครับใช้หม้อแปลงที่เป็น center tap ครับ แล้วก็รูปคลื่นออกมาคล้าย pure sine นะครับเดี๋ยวจะว่าหลอกลวงอีกว่าเป็น pure sine ก็ไม่เหมือน pure sine ซะทีเดียว แต่คางน้อยนะครับคางน้อยกว่า modify แล้วก็ รูปคลื่นก็สวยนะครับรูปคลื่นก็สวย ต่อไปช่างโหน่งก็มาออกแบบใส่พัดลมเข้าไปนะครับใส่พัดลม แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรวจสอบพัดลม ตัวนี้ ครับมีเซ็นเซอร์ตรวจสอบพัดลม พัดลมก็ 12 โวลต์นะครับหรือเราอาจจะใช้เป็น 24 โวลต์ก็ได้นะครับ 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์หรือ 72 โวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง จะจ่ายกระแสได้เพราะนั้นเป็นการตอบโจทย์ในอนาคตนะครับ เป็นการตอบโจทย์ในอนาคตที่เราจะทำ อินเวอร์เตอร์แบบที่มี center tap นะครับ center tap ซึ่งจะจ่ายพลังงานได้มากนะครับแต่ส่วนกระแส standby นี่ต้องมาติดตามต่อไปนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ1แอมป์1แอมป์นี่ก็ เปิดพัดลมนะครับเปิดพัดลมได้แต่โวลต์จะ drop ลงมา เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับรูปร่างก็เครื่องต้นแบบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องต้นแบบก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นะครับฝรั่งทำมาเขาก็จะมี feedback มาให้นะครับ feedback ก็คือการใช้ไฟ 220 เนี่ยป้อนกลับนะครับ ไฟ 220 ป้อนกลับมาแล้วสามารถปรับโวลต์ปรับโวลต์ได้นะครับปรับโวลต์ได้ให้คงที่ แล้วก็ ในนี้เขาก็จะมีป้องกันการช็อตนะครับป้องกันแบตต่ำนะครับในโค้ดตัวนี้ของฝรั่งที่มานะครับซึ่งช่างโหน่งก็พัฒนาต่อมาใส่พัดลมนะครับ ใส่พัดลมแล้วก็จะมีการตรวจจับกระแสตรงนี้อีกนะครับ ตรวจจับกระแสตรงนี้ก็จะใช้เซ็นเซอร์ของ AC 758 นะครับตัวนี้ ก็จะเป็น Hall sensor ตัวนี้ตรวจจับกระแส ซึ่งก็ ไฟผ่านตรงนี้แล้วก็ออกไปเข้าเครื่องนะครับเพราะนั้นสามารถที่จะตรวจจับกระแสแล้วเราสามารถ limit กระแสได้ว่า กระแสที่ MOSFET ตัวนี้ จะให้ทำงานมากทำงานน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันครับ ครับเรามาดูการทดสอบกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็ ต่อไฟเข้ามาแล้วครับ12 โวลต์นะครับ ต่อไฟ12 โวลต์เข้ามา เครื่องก็ standby ไว้นะครับตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะป้องกันการช็อตนะครับป้องกันการช็อตแล้วก็ low volt นะครับ low แบต นะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดสวิตช์ดูนะครับ ปึ๊บ ครับเปิดสวิตช์แล้ว ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ50 เฮิรตซ์ เสียบไฟนะครับ เสียบไฟดู นะครับ ไฟติด โอเคนะครับ drop ครับ เพราะว่าหม้อแปลงมันอยู่ประมาณ1แอมป์นะครับ <coughs> หม้อแปลงอยู่ประมาณ1แอมป์ อันนี้เพียงแต่ test ให้ดูนะครับ 50 เฮิรตซ์ ก็235ทีนี้ตัวนี้ก็คือตัวปรับนะครับ feedback นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ ปรับไฟลง นะครับ ก็ถือว่าเขาออกแบบซอฟต์แวร์ได้ดีมากนะครับ ไฟต่ำลงนี่ความถี่เปลี่ยนนะครับ เขาออกแบบได้ เขียนโปรแกรมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พัฒนากันต่อไป นะครับ ก็ได้แค่236ตรงนี้ก็อาจจะใช้หม้อแปลง909 หรือหม้อแปลงของ UPS ได้เลยนะครับ หม้อแปลง707 ที่ออกเป็น 220 นะครับ ตรงนี้ก็ปรับโวลต์ขึ้น ก็เป็น 200 กว่า ครับ ก็เอาไว้ที่ max เลยครับ 236 นะครับ ต่อไปเรามาลอง short circuit ดูนะครับ เรามา short circuit ก็คือเราจะช็อตตรง output เลยนะครับ ครับ เราใช้คีมช็อตนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตัดเลยครับ ตัดแล้วก็ไฟ LED ตัวนี้จะกระพริบนะครับ จนกว่าเราจะ ทำการ reset นะครับ หรือเราเปิดใหม่นะครับ กด button ตัวนี้เปิดใหม่ ครับ เมื่อเราเปิดใหม่ ก็ทำงานเหมือนเดิม เราลองช็อตอีกนะครับ ช็อต นะครับ หรือในกรณีกลับกัน ถ้าเราใช้งานที่โหลดเกินนะครับ โหลดเกินมากๆเนี่ย มันก็จะตัดไปนะครับ การตัดเนี่ยเราสามารถตั้งค่าซอฟต์แวร์ในนี้ได้นะครับ ก็เปิดใหม่นะครับ เปิดเพียงแต่กดสวิตช์ on off นะครับ put on put off นะครับ ก็ลองดับนะครับ ดับปิดเปิดครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้โอเค ทำไมเราถึงเลือกใช้ Arduino ตัวนี้ เพราะว่าเราอยากทำอะไรที่ บ้าๆบอๆนะครับ ตามใจเราบ้าง เราเอาความคิดของเราเนี่ยใส่เข้าไปในตัวนี้ครับ แล้วเราต้องการจะทำนู่นทำนี่นู่นนี่นั่น เพิ่ม display ขึ้นมาวัดกระแสขึ้นมานะครับ แล้วสามารถที่จะ ทำพลังงานเนี่ยออกมาเท่ากับ Modify ที่ช่างโหน่งทำอ่ะคือเป็นแบบ Modify Sine Wave สามารถใส่ตู้เชื่อมได้ใส่แอร์ได้นะครับ นั่นแหละครับคือเป้าหมายของเราที่เราต้องการ นะครับ ส่วนรูปคลื่นจะสวยไม่สวย หรือจะได้โล่ได้รางวัลอะไรเราไม่ได้สนใจ เพียงแต่ว่าให้เป็น ค้างน้อยที่สุดนะครับ ให้รูปคลื่นสวยที่สุด แล้วก็มีผลเสียต่ออุปกรณ์น้อยที่สุดนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราต้องการ ส่วนใครจะ ซื้อไปใช้หรือไม่ซื้อก็ไม่ว่าอะไรแต่เรา คิดว่าเราพัฒนามาถึงจุด สูงสุดแล้วครับ ในการที่คิดแตกต่างกับคนอื่นนะครับ คิดแตกต่างกับคนอื่น ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบพัดลมดูนะครับ ว่าไฟมันจะ drop ลงเท่าไหร่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองดูการ จากหม้อแปลงขนาด 1 แอมป์นะครับ 1 แอมป์ ใช้ไฟ 12 โวลต์เนี่ย เราจะมาเปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลมว่าจะ drop เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ว่าจะ drop เหลือเท่าไหร่ ถ้าใช้หม้อแปลง 5 แอมป์นี่ถือว่าผ่านฉลุยนะครับ หม้อแปลง 5 แอมป์เนี่ย คิดว่าผ่านฉลุย 5 แอมป์หรือ 2 แอมป์ 3 แอมป์เนี่ยครับโวลต์ก็จะไม่ drop ตัวนี้ก็เป็นพัดลมโกโลโกโซนะครับ 220 โวลต์ เดี๋ยวเราเปิดพัดลมดูนะครับ ครับ พัดลมก็หมุนไม่เร็วเท่าไหร่หรอก แต่ว่า ฟังเสียง ครับ เสียงมอเตอร์เขาก็จะเงียบ อันนี้ก็เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ ทดลองครั้งแรก หลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์พวกวงจรต่างๆ นะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ เราก็พัฒนาต่อไปนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปแล้วกัน ติดตามกันต่อไปแล้วกันว่า ในที่สุดจะเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่าในอนาคตจะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีทุนนะครับ ซื้อหม้อแปลงขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ หรือสั่งพันหม้อแปลงขนาดใหญ่ขึ้น แล้วใช้ไฟ 12 หรือ 24 ผมว่า คิดว่าผ่านฉลุยนะครับ ก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ Arduino นะครับ กึ่ง pure sine ครับผม